คุยหลังเกมครับ แมนซิตี้ลิเวอร์พูล ผลคือแพ้ 3-0 รู้สึก ไม่ค่อยสบอารมณ์กับโค้ชคนนี้เลย ไม่เข้าใจ เล่นได้กระจอกมากเลยครับ ผมว่านะ แม่ง วิธีการโค้ชไม่ได้เรื่องว่ะ ดูในรูปเกมครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลอ่ะ ไม่บุกเลยครับ เหมือนมานั่นมันเหมือนมาเล่นรับ แต่เล่นรับของลิเวอร์พูลอ่ะไม่บีบเข้าหาผู้เล่นของแมนซิตี้ไม่ เขาเรียกอะไรบีบ ไม่เป็นทีมครับเป็นมีช่องไฟให้แมนซิตี้ช่องต่อมาได้หมดเลย ผมว่าเนี่ยวิธีการเขาแม่งไม่ดี ไม่เข้าใจ ความเป็นตัวเองของอาร์เนอร์สล็อตผมว่าไม่ work เว้ย หรือว่าเรายังปรับกันไม่ได้ก็ไม่รู้นะ แต่เหมือนจะไม่ work ทำให้บอลเราเล่นเฉื่อยไปครับ ไม่บีบ บีบไม่สุดอะ บี้ไม่สุดเอาเริ่มจากกองหน้าเลย กองหน้าเอกิติเก้ไล่ไม่สุดไล่ประคอง ไปเฉยๆครับ แสดงว่าโค้ชต้องสั่งมาแน่ๆอย่างเนี้ยไม่ใช่ว่า นักเตะไม่บี้ เห็นแล้วเล่นแล้วขัดตาหลายคนเลยเหมือนกับ ได้บอลแล้วจะบุกก็ไม่บุกจะไม่กล้าบุกขึ้นไปเพราะกลัวแบบเหมือนโค้ชสั่งให้แบบว่าเล่นชะลอ ผมรู้สึกเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ดูแล้วขัดใจจริงๆเลย แม่ง อดตลับขับตะนอนอย่างนี้เหี้ยมาแพ้ไอ้สัส ผมโทษโค้ชเลยไม่โทษนักเตะเลย วิธีการที่มึงใช้ไม่ได้เรื่องเลยเหี้ย ฤดูกาลที่แล้วมึงเล่นหน้าเล่น ฟอร์ไนน์เล่น เกิร์ติสโจนกับโซโบไว้ข้างหน้าทำไมปีนี้ไม่เล่นเหมือนเดิม เล่น รู้ว่าแมนซิตี้เขาเหนือกว่าทำไมไม่เล่นเกมเหมือนเดิมให้แบบ ให้ความคุ้นชินกันก่อน ไม่เข้าใจ ดูแล้วมันหงุดหงิดครับ ทีมแม่ง คำว่าแชมป์เก่านี่ใช้ไม่ได้เลย รู้ว่าทีมเปลี่ยนเยอะเข้าใจ มันก็ต้องค่อยๆจูนกันไปไม่ใช่ว่าปุบปับโอ้โหแม่งเอ้ย แล้วอย่างนี้จะไปลุ้นอะไรอ่ะลุ้นแชมป์ก็ไม่ได้แล้วตามเขาขนาดนั้น เสียลมมากเลย เล่นห่วยจริงๆเลย ฤดูกาลที่แล้ว มาปรับเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ทีมมันดีขึ้นพอฤดูกาลนี้ปรับซะเละเลย แม่ง เมาหมัดหรือเปล่าวะเนี่ย สงสัยได้แชมป์มาแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบมี power ขึ้น อะไรก็ต้องตามตัวเองหรือเปล่า ได้แชมป์มาแล้วทำให้หยิ่งจองหองมากขึ้นเหรอ ทีมดีๆอยู่แล้วแท้ๆปรับซะทีมเละไปหมดเลยตอนนี้ หงุดหงิด เล่นได้ส้นตีนมาก โทษเลยผมโทษวิธีการเลย วิธีการในการเล่นเลย สั่งให้ลูกทีมอะดูแล้วรู้เลยลูกครึ่งแรกสั่งลูกทีมแม่ง ไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องบดบี้ไม่ต้องแบบไม่ต้องไล่ เน้นรับ แต่การเน้นรับของลิเวอร์พูลมันก็แปลกๆพอมาเขามาถึงกลางสนามแทนที่จะไล่จะบีบ เดินเยาะแยะเยาะแยะให้เขาแทงทะลุช่อง ไม่เข้าใจ ดูง่ายดูภาษากายของแม็กลิสเตอร์ก็ได้ ได้บอลเนี่ยถ้าโดยปกติแม็กลิสเตอร์จะแทงทะลุขึ้นหน้าแล้วอันนี้แม่ง แม็กลิสเตอร์แม่งแทงไม่ได้ต้องดึงกลับมาย้อนหลังคืนฟันไดคืนโก เพราะอะไรเพราะว่าโค้ชไม่ได้สั่งให้วิ่งทะลุหาช่องไงครึ่งแรกเลยนะ ไม่ได้สั่งให้วิ่งทะลุหาช่องไม่ได้สั่งให้แบบ กองหน้าวิ่งไปเลยแต่แทงทะลุให้ไม่เลยครับ ดูรู้เลยว่า โค้ชแม่งสั่งมาให้เล่นของเกมเล่นของบอล ของบอลตอนบุกได้ แต่จังหวะเนี้ยแทนที่จะแทงทะลุขึ้นไปเลยให้ทีมเล่นไปเลยเสือกไม่ทำ โค้ชแม่ง โค้ชคนนี้สงสัยไม่เหมาะกับเราจริงๆไอ้เหี้ย ไม่กล้าแทงขึ้นหน้า ตัวสำรอง เอาเอกิติเก้ออก ไม่มีหน้าตัวเป้า แบรดลีย์เปิดเข้ามาก็โล่งๆไม่มีใครนะเข้าชาร์จเลย ไม่เข้าใจ โมซาร่า รักนะ แต่คงต้องถึงเวลาแยกย้ายแล้ว ถ้าเล่นได้ผมว่าต้องหาตัวจริงมาโมซาร่าต้องถอยเป็นตัวสำรองแล้ว เสียดาย ทีมแม่ง ดีๆอยู่แท้ๆ ลมเสีย หงุดหงิด ไม่เข้าใจว่ะ ทำทีมยังไงวะ เคอร์ติส โจน เสือกไม่ได้ลง ไม่เข้าใจ ได้ลงครึ่งหลังแทนที่จะได้ลงตัวจริงตั้งแต่แรก เล่นสูตรเดิมก็ดีอยู่แล้วให้สองคนข้างหน้าเป็นตัวไล่ เสือกไม่เล่น เสือกโชว์กึ๋น เสือกโชว์ความสามารถเสือกโชว์อะไรนะ โชว์หัวสมอง นี่ไงแม่ง พาทีมร่วงไปอันดับ8แล้วมั้ง สงสัยปีนี้คงลุ้น พื้นที่แชมเปี้ยนลีกก็พอแล้ว แชมป์แม่งคงหมดสิทธิ์แล้ว เจ็บปวดว่ะ ลงทุนไปตั้งเยอะ ทำทีมแบบนี้ พอพอนอน เสียลม มันโมโหอยู่ในใจนะครับ จริงๆไง ไม่เข้าใจ โอเค เชียร์กันต่อไป ยังเป็นแฟนบอลที่ดียังเชียร์ทีมต่อ แค่รู้สึก หงุดหงิดและเสียอารมณ์ที่แพ้ แค่นี้ครับ